เป็นคนล่องหน
ทุกคน
ความรู้สึกมันเป็นยังไงหรอ
ถ่ายคลิปกันเร็วปีใหม่
วันนี้เป็นวันปีใหม่แต่ไม่มีใครรู้เลย
มานั่งเลยนั่งเลย โอเคนี่นะ
ว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของฉันเหมือนกัน
มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน น่ารักมากเลย
ค่ะแม่
ตักลูก เดือนหน้าวันเกิดพ่อแกแล้วนะ แกอย่าลืมกลับบ้านมานะ แล้วก็ซื้อของขวัญมาให้พ่อด้วย พ่อกับแม่คิดถึงมากเลยนะลูก
รู้แล้วค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ พอดีว่าหนูอยู่กับเพื่อนอะ แม้แต่พ่อแม่ฉัน ก็จำวันเกิดฉันไม่ได้
เดี๋ยวโปรเจกต์นี้แพทริกกับหยกดูแลด้วยนะ ส่วนงานที่เหลือบอสแมนฝากดูแลต่อด้วยกัน
เออหัวหน้าคะ
เดี๋ยวผมต้องมีประชุมต่ออ่ะ วันนี้เลิกประชุมแค่นี้กันนะ ฝากดูแลด้วยนะ
ตั้งแต่เด็กจนโต ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน เหมือนฉันกลายเป็นคนล่องหนตลอดเลย
ร้านไหนดีวะเนี่ย ทุกคนทุกคน วันนี้เราไปฉลองกันดีกว่า
ทุกคนไม่สนใจฉัน
นี่เรายังไม่ฉลองกันเลยนะเว้ย
ใช่
จริงจริงไป
เฮ้ย โทรศัพท์ฉันหายไปไหนอะ
เออ โทรศัพท์ฉันหายอ่ะ เดี๋ยวรอฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปด้วย
โป๊ะหน้าเวทีเลยจ้ะ
ไอวอตห้ามเดียวนะคะ
โอ้โห
เออ
มึงด้วย
ฉันมาแล้วไปกันเถอะ
ทั้งที่บอกให้รอก่อนแท้ๆ แต่ก็ไม่มีใครสนใจฉันเลย จะไปที่ไหนกับใคร
นี่ ทุกคน
ก็ไม่มีใครสนใจฉัน
ไหนๆเราก็มางานเลี้ยงกันแล้วเนี่ย เรามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันดีไหม มาลุกขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อครับมาครับ
นี่ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวเราหาคนถ่ายรูปให้เราดีกว่าไหมคะ
เออ เอาเครื่องนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
เออแล้วใครถ่าย
เอ่อ คุณคะขอโทษนะคะช่วยถ่ายรูปรวมให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้หยกนั่นตักคนในบริษัทเราแกจำไม่ได้เหรอ
เหรอ
เออ
อ่ะ ขอโทษทีนะตั๊กคือพอดีฉันอาจจะลืมลืมอ่ะ
และนี่เป็นเวลาเดียวที่คนอื่นจะนึกถึงฉัน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันถ่ายให้นะ
ขอบคุณนะ
ถึงจะเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็มีคนที่ชอบอยู่ เขาเป็นคนที่ดีมาก
เออหัวหน้าครับ ตักยังไม่มีกลุ่มเลยครับให้อยู่กับผมก็ได้นะครับ
อ๋อ ยังไงฝากบอสจัดการด้วยนะ <laughs> ลืม
และเป็นคนเดียวที่ห่วงใยฉันมาตลอด
ฉันมาแล้วไปกันเถอะ
เข้าไปกันหมดแล้ว เหลือแค่เราสองคนน่ะไปด้วยเปล่า
ขอบคุณนะคะ
ฮะ ว่าไงนะ
อ๋อ เปล่าอ่ะ เราไปกันเลยค่ะ
เออตักยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่มาก็ถ่ายให้
อ๋อเออตั๊กมาถ่ายด้วยกัน
มาดิ
เอามาเร็ว
ใกล้ๆกันนะ ยิ้มนะ เสร็จแล้วดูดิ เฮ้ย
สวย
ตักเลย
แต่อีกใจหนึ่งฉันก็คิดว่าที่เขาทำไปมันอาจเป็นเพราะมารยาท
ขอบคุณครับ หลบดิหลบดิ เฮ้ย น้ำหอมเลยเหรอ
เฮ้ยว่าแต่พวกเราไปหาอะไรกินกันก่อน
อะ
โอ้ไปดิปะหิวแล้วปะ
เออ พี่น่าจะลืมซื้อของทักมาขอโทษทีนะ เดี๋ยวปีหน้าพี่ซื้อให้โอเคป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวพี่ขอไปดูด้านในก่อนนะ
อืม ของขวัญคุณ
ของฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย คือฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก vivo วาย สอง หนึ่ง ดี เครื่องนี้เขามีโครงสร้างการกระแทกระดับ เอส จี เอส เลยนะไม่ต้องห่วงว่าจะพัง เหมาะกับคุณสุดๆเลยนะเนี่ย
เออ นี่ ดูสิ เครื่องไม่เป็นรอยเลยอ่ะ
คุณนี่จริงๆเลยนะร้องเพลงก็เพี้ยนแถมยังซุ่มซ่ามอีก
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเหมือนเธอนั้น
ผมคิดว่า
ไม่ต้อง
ต้องมีใครสักคนที่สังเกตเห็นคุณไม่ว่าจะตอนที่มีความสุข หรือแม้แต่ความเศร้า
ฮะ นี่คุณคอยดูฉันตลอดเลยเหรอ
หมายถึงเรื่องร้องเพลงเหรอ
คุณนี่นะขี้แซวจริงๆเลย ก็ฉันร้องเพลงไม่เพราะนี่นะ
อืมงั้นวันหลังจะร้องเพลงก็เปิดลำโพงไว้ด้วยสิรุ่นนี้เขาเสียงดังกว่าปกติ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึงเสียงจะไม่พอเนี่ยก็พอเนียนๆเปิดคอนเสิร์ตได้อยู่มั้ง
เออ ของดีขนาดนี้เนี่ย น่าจะแพงมากเลยใช่ไหม ฉันเกรงใจอ่ะ
รุ่นนี้ไม่แพงเลยราคาเริ่มต้นแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองคุณนี่คิดเยอะเหมือนกันนะ
โห ถูกกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
แล้วผมก็รู้ความลับคุณด้วยนะ นี่ไง
นี่คุณ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
คุณพูดบ้าอะไร
โอ้ย จะเข้าดาวแล้วไปเดี๋ยวไม่ทัน ห้าสี่สามสองหนึ่ง สุขสันต์วันเกิดนะ พอดีไม่มีเทียนเนี่ย ไปพรดิ
ขอบคุณมากเลยนะ มาถ่ายรูปกัน
เสียงอะไรอ่ะ อ้ายกับข้าวฉันโอ๊ยฉันอุตส่าห์ตื่นมาทำตั้งแต่เช้าใครทำแบบนี้เนี่ย
ตั๊กคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
โอ๊ยเจ้าไฟดูปากก็รู้แล้วยังจะไปโทษคนอื่นเหรอตั๊กเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วแกงหกเลอะตรงไหนไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่
เจ้าไฟเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะเก็บเลย
หลังแต่งงานฉันได้สังเกตว่าแม่ผัวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คุณ คือฉันลืมรดน้ำต้นไม้ให้แม่ทำไงดีอะ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
โอ้ยร้อนจังเลย
แม่ครับกลับมาแล้วเหรอครับนี่แม่รู้ไหมครับวันที่แม่ไปบ้านโอโซนอะตอนทำต้นไม้ไม่ตายหมดเลยเนี่ย
โอ้โหต้นไม้แม่อุตส่าห์ปลูกมาตั้งนานอะคือ ชัด ชัดเลยเจ้าไฟเด็กกล้าทิ้งขี้บุหรี่ใส่ต้นไม้แม่แล้วไปโทษตังอีกหรือไงฮะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้
ที่รักก้นบุหรี่มันสกปรกอะ ไปบอกแม่หน่อยสิไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวฉันเก็บให้
แม่ไข่มุกเขาบอกว่าแม่ไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วนะทำมารกบ้านไปหมดแล้วอะ
แม่คะหนูไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะ
ได้แม่ไม่ปลูกแล้วก็ได้แม่มันแก่แล้วนี่มันน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ หุบปากไปเลยไปถ้าพูดไม่เป็นอ่ะเมื่อกี้คุณพูดบ้าอะไรนะฮะ
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยแม่ผมไม่ชอบคุณแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพูดผม มันมาสร้างเรื่องปวดหัวได้ปะ
มึงอะโอโซนควรไปซื้อนกแก้วมาเลี้ยงนะ
พี่หมายความว่าไง
ก็ฝึกพูดหน่อยไง นกแก้วยังฝึกพูดอะไรที่คนสอนได้แล้วมึงอะ รู้ว่าต้องพูดอะไรแต่กลับพูดไม่เป็น
คุณในนี้เนี่ยมันมีกำไลทองที่ฉันซื้อมาฝากแม่ฉันแล้วก็แม่คุณด้วยอ่ะคุณดูดีๆนะเพราะว่ามันมีชื่อสลักที่ทองอ่ะ
เข้าใจละ
อ้าวโอโซนทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะ
เออแม่ไข่มุกเขาบอกว่าซื้อกำไลทองมาฝากแม่แล้วก็ซื้อมาฝากแม่ตัวเองด้วยอะ แต่เหมือนกับว่าจะไม่เท่ากันมั้ง
เออไม่ใช่นะคะแม่
คุณ ฉันลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่คุณอะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ครับ ตั๊กบอกว่าแม่ทำกับข้าวเลี้ยงหลานคนลำบากมากเลยตั๊กก็เลยโอนเงินมาให้ผมเอาให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ แล้วผมก็จองร้านอาหารไว้เรียบร้อยแล้วด้วย คืนนี้เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะครับ
โอ้ลูกสะใภ้คนโตของแม่นี่น่ารักมากเลย เอ๊ะ นี่หลานย่าไปโดนยุงกัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คุณ คุณบอกแม่คุณหน่อยสิ ว่าถ้าลูกโดนยุงกัดอะให้ใช้ยาทาแทนอย่าใช้น้ำลายมันสกปรก
แม่ไข่มุกเขาบอกว่าแม่สกปรกอ่ะห้ามเอาน้ำลายมาทาเดี๋ยวลูกผมจะติดเชื้อ
โอเคโอเคแม่เข้าใจแล้วไข่มุกก็เป็นแม่ก็เลยสะอาดส่วนแม่เนี่ยเป็นแค่ย่าก็เลยสกปรกอุตส่าห์มาช่วยเลี้ยงหลานยังหาว่าแม่ไม่ดีอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่รอเลี้ยงลูกของไฟดีกว่า
คุณฉันว่าแม่เนี่ยยังมีความคิดที่โบราณอยู่อ่ะแกอาจจะเลี้ยงลูกไม่ถูกวิธี แล้วเดือนหน้าฉันก็จะคลอดแล้วด้วยอ่ะฉันว่าเราจ้างพี่เลี้ยงมาดีกว่าไหม
แม่ครับตั๊กบอกว่า แม่เลี้ยงหลานคนเดียวน่าจะเหนื่อยมากพอแล้วตั๊กก็เลยคิดว่าเดือนหน้าถ้าคลอดลูกเสร็จเนี่ย เราน่าจะจ้างพี่เลี้ยงมาเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราอ่ะ จะซื้อตั๋วให้แม่ไปเที่ยวบ้างจะได้ผ่อนคลายหน่อย
หืมยังดีนะเนี่ยที่ตั๊กเนี่ยเข้าใจแม่ ข้างนอกดูอากาศครึ้มแล้วเดี๋ยวแม่ไปเก็บผ้าก่อนนะตะเล็กนอนนะ อืม
เออโอโซนไข่มุกไม่ได้ออกไปเที่ยวนานเลยนี่งั้นช่วงนี้ก็ให้โอโซนพาไข่มุกไปเที่ยวกับแม่เลยดีไหม
ไม่เอาหรอกพี่ ลูกฉันโดนแดดจนผิวแดงหมดแล้วเนี่ย แล้วบางทีเนี่ยนะ แกชอบเผลอเกาจนแผลพอง ฉันกลัวว่าถ้าออกไปอีกทีเนี่ย แกจะเป็นหนักอะ คุณ แม่คุณปวดหลังไม่ใช่หรอ คุณไปบอกแม่หน่อยสิว่าไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวฉันเก็บให้
แม่ไม่ต้องเก็บแล้ว ไข่มุกบอกว่าแม่แก่ก็แก่สมองก็ช้าเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่อีก
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
แล้วถ้าผมพูดไม่ดีเนี่ยทำไมคุณไม่ไปพูดเองอะ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยคนที่เป็นลูกชายควรจะพูดกับแม่มากกว่าลูกสะใภ้เพราะว่าความรู้สึกของลูกชายแท้ๆบอกกับลูกสะใภ้บอกอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้อะ มันจะเข้ากันได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่สามีแล้ว ว่าทำอะไรได้บ้างเพื่อปกป้องเมีย ที่ผ่านมามึงพูดแบบนี้ไง มึงลองคิดดูสิ ว่าความสัมพันธ์แย่ๆของแม่กับไข่มุกอะเริ่มที่ใคร
แม่คะ หนูรู้สึกเหนื่อยๆอะค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
โอโซนท้องไข่มุกเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆนะเดินขึ้นเดินลงบันไดเนี่ยแม่ว่ามันไม่สะดวกมั้ง เอางี้แล้วกันลูกเนี่ยออกไปเช่าคอนโดที่มันมีลิฟต์ดีกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวแม่ออกให้เองแล้วแม่เนี่ยจะทำกับข้าวไปส่งให้ทุกวันเลยดีไหม
ไข่มุก แม่บอกว่าคุณเรื่องมากอ่ะท่านก็เลยไล่พวกเราไปเช่าคอนโดอยู่
แต่ ฉันอุตส่าห์มีหลานให้แม่แท้ๆ แม่กลับไล่ฉันออกจากบ้านเนี่ยเหรอ
ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้อยู่อีกอะเดี๋ยวไข่มุกก็ทนไม่ไหว มีปัญหากับแม่แล้วก็มีปัญหากับมึงด้วยนะเว้ย นี่คือจุดเริ่มต้นความแตกแยกของครอบครัวเลยนะ
นี่ตั้งแต่แม่ไม่ได้เข้าครัวเนี่ยไม่มีคนทำกับข้าวเลยหรือไงฮะแล้วเนื้อเนี่ยต้มนานแล้วไข่มุกมาดูเร็ว
ค่ะแม่
แม่ไข่มุกเขาบอกว่าแม่ปวดฟันอ่ะเขาก็เลยตั้งใจต้มเนื้อให้เปื่อย ผมนี่หิวมากเลยนะแต่เขาไม่ยอมให้ผมกินสักที เออแม่ ไข่มุกเขาบอกมาว่าแม่คงเสียใจมากเลยอะที่ต้นไม้ตาย เขาก็เลยแอบเอาเงินมาให้ผม ไว้พรุ่งนี้เราไปซื้อต้นใหม่กันนะแม่
จริงเหรอ ลูกสะใภ้ของแม่แต่ละคนนี่น่ารักมากเลยนะ